ถ้าว่าถ้ามานั่งรถกระป๋องมา
No, you buy mama.
เดี๋ยววันนี้พามาเที่ยวนะครับ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
ก็ไม่มีอะไรก็มา
บางกระเจ้าอีกนะครับ
ใกล้ดี
ตรงนี้น่าสนใจมีของหวาน ของหวานเยอะแยะดูน่าทานมาก คุกกี้สิงคโปร์ครับ อันนี้เป็นมุมของหวานนะเนี่ยขนมหวานเพียบเลย ขนมเยอะแยะนะครับ หลากหลายน่าทานมากเลย อันนี้อาจจะมียำปลาดุกฟูด้วยนะครับ 60 บาท ปลากระพง100 บาท อันนี้เป็นตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ ที่บางกระเจ้า ต่างชาติก็มีนะครับ ต่างชาติก็มาเยอะเลย เป็นน้ำหอมครับ หัวน้ำหอม
หม้อเดียวกันแหละ หม้อเดียวกัน
ปลาตัวใหญ่มาก <coughs> วันนี้คนเยอะมากเลยนะครับ
ปีน
กระเบื้องแยกขนม
เอาหวานโบราณ
ขนมเบื้องครับขนมเบื้องขายดีมากเลย
รับทราบ
นี่เหลือ
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้ว
ต้องเอา ไม่ค่อยมีที่จะอยู่
แกชอบไหม โซนนี้ของกินจะเยอะมากนะครับ ริมฝั่งคลองก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านก๋วยเตี๋ยว ขนมจีนน้ำยาต่างๆเยอะมากเลย อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาว อร่อยนะนะคนเยอะมาก
ผมต้องมาใช้
ปลาบอลลูน วันนี้ทำไมคนเยอะมากเลย วันอาทิตย์ตั้งแต่เป็นวันอาทิตย์นะคนเยอะมาก ของกินเยอะนะครับแล้วก็ ร้านค้านะครับส่วนมากจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยว เยอะเลยอยู่ริมคลอง ร้านนี้ก็อร่อยนะครับเคยมาทานละ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ร้านใหญ่โตสะอาดน่านั่งมาก อันนี้เป็นน้ำพริกครับน้ำพริก เยอะมาก ผลไม้ครับ พุทรา20 บาท น้อยนา คนเยอะมาก <laughs> ของกินเยอะมากนะครับ อร่อยทั้งนั้นเลย มาหลายรอบแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่โต
เขาบอกมาแล้ว คุยกับฮาน
ผักผลไม้โอ้ผักน่ากินมากผักสด
บาทจ้าแม่ดูบาทได้จ้า
10 บาทเองนะครับ10 บาท